โอเคครับผมก็กราบสวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านกันด้วยนะฮะวันนี้ก็มาอยู่ผมเช่นเคยนะครับ peerelax นะครับเดี๋ยววันนี้นะครับเราจะไปเดินทางไปกันในเมืองนะครับวันนี้ก็นัดกันไว้ที่ แม่แม่คาเฟ่นะครับ เดี๋ยวเราดูตอนเย็นนะครับว่าเราจะไปไหนกันนะครับผมตอนนี้ก็ เพิ่งถ่ายมันเครื่องเสร็จนะครับรถผมนะก็ เดี๋ยวจะแวะไปส่งของด้วยนะครับ ส่งสเปรย์นะครับผมล้างโซ่อันนี้ชุดนี้ผมก็ได้ทำการขายหมดไปที่เรียบร้อยแล้วนะครับ ก็ฝากขอบคุณทุกคนนะครับผมที่ช่วยอุดหนุนกันนะครับ สำหรับใครที่อยากจะหาสเปรย์ล้างโซ่หรือเคลือบโซ่นะครับก็ไปดูที่ช่องพี่ได้นะครับใน ช่อง TikTok นะครับผมนะในต่อต่อนะก็พี่ปักตะกร้าไว้ให้แล้วนะครับผม ไปเราเดินทางกันเลยสักครู่ ตอนนี้ก็เป็นเวลาบ่ายหนึ่งครับอะไร อากาศก็ค่อนข้างที่จะ เริ่มร้อนแล้ว ตอนนี้พี่ก็เริ่ม ร้อนหน่อยๆ <laughs> แป๊บนึงนะทุกคนน้ำมันก็หมดอีก เช็คแป๊บ โอเคไม่มีรั่วไม่มีซึม ก็ถือว่าผ่านอยู่ เงียบกิ๊บ ค่อยๆไปไหลก่อนนะให้น้ำมันเคลือบโซ่มันเคลือบไปก่อนนะครับ ถ้าเราไปขี่แรงๆขี่กระชากมันอาจจะแบบว่าสลัดตัวน้ำยาเคลือบโซ่ได้นะครับ ทุกคนตอนนี้ผมก็ถึงวัดสิงห์แล้วเดี๋ยวขออนุญาตแวะส่งของก่อนนะครับ พี่ครับส่งขวดหน่อยครับ สวัสดีครับพี่ อันนี้ได้ไหมเพราะผมแปลงอย่างเงี้ย ธรรมดาพี่ธรรมดา อ๋อผมวางไว้หน้าบ้านที่เดิมแล้วได้ ได้พี่ได้ครับครับ ไปทุกคนตอนนี้ก็เดี๋ยวเราเข้าเมืองต่อนะครับ <sighs> น้องมันรออยู่คาเฟ่เนี่ย <coughs> ส่งของให้ลูกค้าแป๊บนึงนะครับผม เป็นตัวพวกสเปรย์เคลือบโซ่นะฮะช่วงนี้ใช้ดีจริงไม่ค่อยดีดนะครับของบูรี่ไบค์ ไปทุกคนเดี๋ยวเราขออนุญาตเดินทางจ้วนกันต่อเลยนะครับผม ก็เดี๋ยวจะไปหาน้องที่ CAFE MANMADE ก่อนนะครับผมในเมืองจังหวัดชัยนาทเนาะ อีกสองชั่วโมงร้านก็จะปิดแล้วนะฮะ <laughs> แต่แต่ก็น้องๆมากันไกลด้วยนะครับผมน้องบีนินจาสี่ร้อยแล้วก็ เอ่อน้องนิวนะครับหกห้าศูนย์ อาร์ มาจากโอ้โห อะไรนะอุทัยธานีอ่ะ สามสิบกว่าโลทุกคน น่าจะไม่พอสามสิบโลน่าจะไม่พอน่าจะประมาณสี่สิบห้าสิบโลอ่ะ เพราะว่าจากบ้านผมไปในเมืองก็ สามสิบโลยี่สิบเก้าโลแล้ว โอเคตอนนี้ก็ อากาศก็กำลังกำลังดีนะครับพอรับได้ไม่ร้อนมากเท่าไหร่นะครับผม <laughs> โอเค รู้สึกว่าเปลี่ยนน้ำมันเครื่องใหม่นี่รถมันแรงขึ้นจริงเลยทุกคน <laughs> ตอนที่ถ่ายน้ำมันเครื่องมาโหน้ำมันดำปรีเลยทุกคนนะเพราะว่าผมอ่ะแบบ เออเขาเรียกว่าไงอ่ะเดินทางไกลบ่อยแล้วก็ซัดบ่อยด้วยนะ ก็ขี่ไปประมาณ สี่พันห้าร้อย โลก็ถือว่ากำลังดีนะครับ ไม่ดำมาก น้องๆน่าจะแบบว่ารอกันเปื่อยแน่เลยเพราะว่าผมอ่ะ นัดกับน้องไว้ ว่าจะมาตอนบ่ายตอนนี้เลทมาแล้วสองชั่วโมง <laughs> ยังถ่ายน้ำมันเครื่องเลยทุกคนตอนประมาณตอนเที่ยงนะ ตื่นมาเสร็จปุ๊บทำรถแล้วก็มาส่งของ แล้วก็มาคาเฟ่ นะฮะ อุณหภูมิเท่าไหร่วะแปดสิบสี่นะฮะ ก็ยังถือว่าพอดีอยู่ ถ้าเกิดว่าอุณหภูมิขึ้นเก้าสิบร้อยเมื่อไหร่นี่ก็คือเริ่มร้อนละ โอเค ไม่ต้องใส่พี่คลิปอะผมบอกเลยทุกคน แค่กำคลัตช์เข้าเกียร์แล้วแม่ง แบบรถมันมี backfire แล้วอะ <laughs> ตุบตุบตุบเลย โห รถแม่งวิ่งคนละเรื่องเลยว่ะ ร้อยสามสิบนี่คือบิดแบบ เนี่ยนิดเดียวเองดูคันเร่งดูคันเร่งนะ เนี่ยแค่นี้ <laughs> ผมบิดแค่แบบแค่นิดเดียวเองอ่ะมันขึ้นแบบไวมาก เนี่ยรอบประมาณห้าพันหกพันนี่ก็คือรอบที่เราใช้งานทั่วไปแล้ว มันก็ถือว่าทนนะ ถ้าเราไม่ได้ลากรอบโหดอะไรขนาดนั้นแต่ถ้าเกิดว่าเราลากรอบโหดเกินไป แบบ redline บ่อยๆอะไรเงี้ยก็ ทำน้ำมันเครื่องสักประมาณสามพันโล ผมให้ limit เต็มที่เลยสี่พันโลอืม แล้วก็คอยเช็คกันด้วยนะครับว่าน้ำมันเครื่องแห้งหรือเปล่านะ นะครับผม โอเคทุกคนตอนนี้เราก็ถึงกันที่อำเภอเมืองจังหวัดชัยนาทแล้วนะครับโอ้โหโคตรไวโคตรดีโคตรตึงนะครับ ถึงแล้วไวมากๆนะครับผม โอ้โหโอเค ตรงนี้ก็จะเป็นหน้าเทคนิคชัยนาทนะครับ เราจะยูเทิร์นตรงนี้ล่ะนะครับตรงนี้ก็ต้องระวังกันด้วยนะครับหนุ่มๆวัยรุ่นชัยนาทนะฮะ เราจะเลี้ยวยูเทิร์นกันก็ดูดีๆเด้อ รถแม่งพุ่งจัดเลยทุกคน มันแบบ ตุบตับตุบตับตุบตับเลยนะ backfire ผมชอบมากเลยคันนี้ขี่แม่งโคตรสะใจ ลากนิดเดียวแล้วก็ผ่อนคันเร่ง แต่ถ้าอยากแบบให้มันมี backfire แล้วก็ต้องเติมคันเร่งช่วยนิดนึงอ่ะกอกอคันเร่งช่วยนะครับ ให้อากาศมันเข้าไปจุดระเบิดได้ โอเคตอนนี้เราก็จะถึงแมนเมดแล้วนะครับผม วัยรุ่นคาเฟ่วัยรุ่นแมนเมดนะครับ เดี๋ยวจะเห็นบิ๊กไบค์จอดอยู่ประมาณสองคัน เฮ้ยมีเวสป้าด้วยว่ะโอ้โห โคตรเท่มีอาร์ด้วยสัตว์เฟี้ยวเกิน กูจอดตรงไหนได้วะเนี่ย เอาพี่พี่เพิ่งมาเหรอ อ๋อเพิ่งมาไม่เป็นไรครับ อะไรนะ เออมาลืมเลยเฮ้ย กูลืมจริงนะเนี่ยพี่กูรีบมาจัดเลยเนี่ย ถ่ายน้ำมันเครื่องมาดิ เนี่ยดูดิกองใหม่เลย อือชุบ
เดี๋ยวเดี๋ยวเพิ่งทำรถเสร็จแล้วเด็กสวัสดีครับสวัสดีครับสวัสดีครับ
นี่เปิดเปิดกล้องเลย
มา เฮ้ยเปิดเลยไม่ได้เปิด
เปิดกล้องด้วยไหมเนี่ย อ๋อเห็นไฟแดงๆนึกว่าเปิด
ใช่เหรอไหนลองหันมองดูดิ
นี่ไงไฟ
เปิดดิ
นี่ไงไฟเป็นกระพริบอยู่อ่ะเปิดปะ
เปิดที่ไหนแล้วไม่ได้เปิด
ไม่ได้เปิด จัดเต็มหน้าเลย
เต็มหน้าอย่างเงี้ยได้อย่างเงี้ย
ครับเปล่าเปล่าเปล่า
เบาเกิน
อันนี้ใช่พี่พีป่ะครับเนี่ย คนนี้ครับคนนี้ครับอ๋อไม่ใช่ไม่จำได้เหรอ อย่าไปร้อนดูดีกว่าเกะกะเขาเฮ้ยอย่าเพิ่งดิกูต้องจ่ายก่อน รถกู เอาสองร้อยสองร้อยเก้าห้าสองร้อย
รถตัวเองทำไมไม่ขี่
เขาเรียกว่า test feel ไงป้ายยาพี่เขาเป็นไงศูนย์เจ็ดอะโคตรเบาวะ
มันเบาอะ
เออ
แบบว่ารถมันเลยแบบมาไวกว่า
ได้ขาย
มันหนักมากอะ
ได้ขาย อี อาร์ แน่เลยดูทรงแล้ว โอเค เออเดี๋ยวพี่แวะมา เนี่ยพี่เขาขอยังไม่ได้ <laughs> ชอบลืม แล้วเข้ากลับวันไหนบ้างอะ
หนูอยู่ทุกวันเสาร์อะ
อ๋อพุธเสาร์ได้ได้พี่เข้าเมืองบ่อยเดี๋ยวนี้เพราะว่าพี่กลับมาทำงานที่นี่แล้ว
ไปวิ่งไหนนะ
เดี๋ยวเจอกัน
ไปวิ่งทิพย์
วิ่งทิพย์
เนี่ยก็อยู่ในกลุ่มเดียวกันนะวัยรุ่นอินโดชัยนาทนะ
กลุ่มเดียวกันเอาไปโชคนะ
นี่นี่พี่เขาก็อยู่เหมือนกัน วัยรุ่นอินโดพี่เขามีเว็บด้วยไง เว็บอวตารใช่ไหมพี่
ไม่อวตาร
อ๋อไม่อวตาร
นี่ครับผม